ได้ยินไหม
เอาไปอ่ะ เหลือ S นะคะ S หนึ่ง
อันนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
S S หนึ่ง S หนึ่งเหมือนกันนะ คะ
S S แล้วก็ L
S S L
ได้อยู่เนาะ
โอนไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวขอคนไซส์ S ก่อนนะคะ ไซส์ L สักครู่นะคะ อ่ะไซส์ S เออลูกค้าตามนั่นเลย เร็วๆนี่ลูกค้าก่อนมีไซส์ S สองนะลูกนะ
หลบให้น้องเขาเข้ามาสั่ง
ไม่แยก
ให้น้องเข้ามาสั่ง
ทางนี้ก่อนเสื้อดำหนึ่งแล้วก็เสื้อน้ำเงินหนึ่ง ตอนนี้ไซส์ L ไซส์ L แล้วก็เหลือไซส์อะไรค้างอีกไหมคะตัวเองไซส์ S เหรอลูก เป็นไซส์ S ไซส์ S อีกหนึ่ง L ไม่จะควร L กับ S หนึ่งนะเอิญ
ไซส์ S ค่ะ ได้ค่ะไซส์อะไรคะ ฮะ S M L X L ค่ะ S M L X L ไม่งั้นผมไม่ให้หรอกขอบคุณ X L นะคะ รอสักครู่ค่ะ แม่ L ต่อด้วย X L เลยเด้อ
รู้ละอันนี้ไม่ใช่คนไซส์ L กับน้องไซส์ S น้องเสื้อแดงเสื้อน้ำเงินเนี่ยนะลูกนะ
S ค่ะ เอาไป
น้องก่อน
เสื้อดำเอ้ยเสื้อเสื้อน้ำเงินเสื้อน้ำเงินก่อนที่เสื้อน้ำเงินก่อน
น้องเข้าน้องเข้ามาก่อนน้อง
S ของ
เสื้อเอออ่ะ รับสุดท้ายเลยใช่ไหมของสักครู่นะคะ
ห้าบาทขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไซส์อะไรต่อ L
L หนึ่ง S หนึ่ง
ค่ะใช่ค่ะ S ยี่สิบห้าบาท X L หวานปกติใช่ไหมพี่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ L นะคะ นี่ค่ะห้าบาทค่ะขอบคุณค่ะ
เอิญอ่ะ L L สีขาเลยลูก S หนึ่ง L หนึ่ง อันนี้เป็น X L เนาะ
อืม X L หวานปกติ
ไซส์อะไรสั่งได้นะคะ ข้างหลังต่อคิวได้เลยนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่ ลูกค้าคนไหนยังไม่ได้สั่งสั่งมาเลยค่ะ M นะคะ หวานปกติ เหมือนกัน เหมือนกันค่ะ อ่า ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ